รีวิวเครื่องเล่นเทปสองหลุมนะครับ ซี ดี แล้วก็วิทยุนะครับ แล้วก็ line in ไมค์นะครับส่วนตัวนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้อาจจากเทปสู่เทปอาจจาก ซี ดี ลงเทปอาจจากวิทยุลงเทปได้นะครับ เป็นยี่ห้อ Sony Model CFD-W เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ใช้งานเต็มระบบ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ถ่าน backup นาฬิกานะครับ ด้านหลังนะครับสามเป็นถ่าน สอง เอ สามก้อนนะครับ เครื่องนี้ใช้ไฟบ้านเรานะหูหิ้วสภาพดี เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สี fade บ้างนะ สินค้ามือสองงดดราม่านะครับ ตัวเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะเริ่มต้นก็เสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ กับสายไฟที่แถมให้ซื้อไปพร้อมใช้เลยเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ แล้วก็มากดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ พวกนี้จะเป็นฟังก์ชันตั้งปลุกนะครับเนี่ยฮะจะขึ้น clock นะครับ ตั้งปลุกนะครับ ตั้งตัวนี้จะเป็นตัวปิดหน้าปัดนะครับ ปิดแสงนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ปิดเครื่องเป็นการตั้งปลุกไปนะครับ การตั้ง sleep นะครับ ได้ครบร้อยยี่สิบ นาทีก็คือตั้งปิดเครื่องนะครับ พวกนี้จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะฮะเริ่มต้นก็เปิดเครื่องนะ เดี๋ยวทดสอบระบบ ซี ดี ฟังก์ชันก็จะมีสำหรับคนที่จะฟังเสียงกอไปด้านหน้าได้นะครับ ซี ดี วิทยุเทปนะครับ volume ขึ้นลง ตัวนี้เป็นรูเสียบไมค์ก็คือรู line in นะครับ แล้วก็หูฟังอยู่ฝั่งนี้เสียงปกติทุกอย่างนะครับ ทดสอบให้แล้วนะครับ ระบบ ซี ดี เป็นระบบ Eject นะครับ รองรับ Audio Disc นะครับ เป็นถาดนะฮะ แล้วก็หน้าจอมีแสงไฟ หน้าจอ แอล อี ดี ติดไม่มีดำนะครับ ติดครบหมดนะครับ ซี ดี รองรับ Audio Disc นะครับ volume ตรงนี้นะครับ Next Track นะครับ พวกนี้จะเป็นตั้งโปรแกรมนะปุ่มนี้ตั้งโปรแกรมพวก Replace or Shift โปรแกรมของระบบ ซี ดี นะครับ ประมาณนี้นะครับ พวกนี้จะเป็นตั้ง sleep นะฮะเป็นเทปสองหลุมนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ ใส่ม้วนด้านนี้นะฮะจะมีปุ่ม Record อยู่ กดปุ่ม Record นะครับ การอัดเทปทำอย่างเดียวกันทุกอย่างนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะ ทดสอบเบื้องต้นนะครับระบบ ซี ดี ประมาณนี้ต่อไปฟังที่อัดเมื่อกี้เปิดโหมดเทปด้านตัวที่สามนะครับกอซ้าย เทปเปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะกอซ้ายกอขวาเต็มระบบหมดเลยนะครับ อันนี้ที่อัดจาก ซี ดี เมื่อกี้นะครับ อ่าต่อไประบบ Line In นะเปิดอยู่ในโหมดเทปก็ได้นะครับเปิดอยู่ในโหมดเทปนะครับ แล้วก็ต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับเข้ามาที่ช่องไมค์ช่องนี้เปิด volume ไมค์ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเปิดอุปกรณ์นะครับผมจะต่อจากอุปกรณ์ Walkman เครื่องนี้นะครับ เปิด volume ไมค์ได้นะฮะหรือว่าจะเพิ่ม volume ตัวนี้ได้หรือว่าเพิ่ม volume ที่อุปกรณ์นะครับ ก็กดอัด Record นะครับ สามารถต่อจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับอย่างเช่น Walkman หรือว่าโทรศัพท์นะครับ เปิด YouTube นะเพื่อลงมาอัดที่เทปหรือว่ามาฟังที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีตัดนะกด stop เทปไม่มีตัดนะครับก็คือสามารถใช้ได้เลยนะครับให้มันเป็นเสียงตัวนี้ได้เลยแล้วก็ต่ออุปกรณ์พวกหางปลาบลูทูธ Line in บลูทูธเข้ามาเปิดเป็นเครื่องนี้เป็นบลูทูธได้เลยนะครับ แล้วแต่จะ ดี ไอ วาย เอานะครับ กดอัดลงเทปก็กด play บวก record ตรงนี้นะครับ อ่านี่ผม pause ไว้นะครับแล้วก็มาลองฟัง เทปที่อัดเมื่อกี้ดูนะครับ นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ ต่อไประบบวิทยุนะครับ วิทยุก็กดตัวกลางนะฮะ วิทยุตัวนี้ เอฟ เอ็ม เก้าสิบนะครับกดอีกรอบหนึ่งจะเป็น เอ เอ็ม นะครับจูนขึ้นก็บวกลบตรงนี้นะครับ
เด็กแห่งชาติประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
กดค้างไว้เวลาเจอคลื่นนะมันจะหยุดเองนะครับ
ผู้หวนหวยร่ำรวยเงิน
กดอีกรอบหนึ่งจะเป็นโหมดทีวี
โครงสร้างราคาที่มีการดำเนินการอยู่ คาดการณ์ อนาคต จะลด
โหมดทีวีมี สิบสอง Channel นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะฮะ
ดื่มให้แก่หน่วยงานภาครัฐ
อย่างแถวนี้ก็จะรับได้ประมาณขึ้นช่องสองกดอีกรอบหนึ่งจะเป็น
ภาคเอกชน และหน่วยงานท้อง
เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม คลื่นเก้าสิบนะครับ คลื่นบ้านเรานะฮะถึงเก้าสิบนะฮะแล้วก็โหมดทีวี สิบสอง Channel อีกทีหนึ่งนะครับ ระบบอัดก็กด Play บวก Record เหมือนเดิมแต่ผมข้ามไปนะครับ ต่อไประบบเทปนะครับ เทปหลุม B นะฮะ ผมจะลองอัดจากเทปสู่เทปนะกด Record เหมือนเดิมนะครับ อัดจากเทปฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับ อ่าลองฟังดูนะครับ
心のま
นี่ฮะที่อาจจากฝั่งนี้นะครับ
妹たち
สามารถเล่นสลับกันได้นะครับ เล่นสลับเล่นสลับไปสลับมาได้นะสำหรับมีสองม้วนนะฮะผมทดสอบหลุม
浜
B ก่อนนะครับ
に閉じれば眩しい太陽
เสียงดีเสียงใสก็ซ้ายกับขวาเต็มระบบทั้งสองหลุมนะครับเพราะเปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ
私は楽しいあの日から初めての口づけに
ต่อไปหลุม A นะครับ
バラ色の愛の花が咲く、愛の花が咲く、愛の花が
โอเคนะครับจบนะครับ กอซ้ายนะฮะ จะลองกรอ
幼い日の。
ประมาณนี้นะครับก็จบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ